ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ เมื่อเราเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานมากเท่าไหร่ความเป็นพุทธเราก็สมบูรณ์มากเท่านั้น เมื่อความเป็นพุทธเราสมบูรณ์ขึ้น เราก็ พ้นทุกข์พ้นกิเลสตัณหาพ้นการเวียนว่ายตายเกิด พ้นความ ทุกข์ทรมานจากการเกิดนะนั่นคือเป้าหมายของเรานะ แต่วิธีการก็คืออย่างที่เราทำนี่แหละพยายามกระตุ้นให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าในอิริยาบถใดก็ตามการอยู่การกินการหลับการนอนการนุ่งการห่มการ ถ่ายการ จัดหาปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เพื่อจัดเหล่านี้อย่าง รู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เข้ามาศึกษาเรื่องพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ก็ยังลืมเนื้อลืมตัวอยู่ ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปอยู่ในอดีตอนาคต กลางคืนก็เรียกว่าฝันกลางวันเรียกว่าคิด จิตของเราก็ล่องลอยไปในเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้าง ไม่มีจุดหมายปลายทางแน่นอน จนกระทั่งเราตายไปก็ไปตาม ดวงจิตของเราที่มันเคยไปเกิดแล้วตายอีกเกิดแล้วตายอีกไม่เคยจบ เรียกว่าวัฏสงสาร แต่พอเรามาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าท่านบอกให้ดึง กายกับใจมาอยู่ด้วยกันณปัจจุบันไม่ให้จิตล่องลอยไปในอดีตอนาคต เมื่อเราอยู่ก็มีความ สบายเมื่อเราตายก็มีความสงบ แต่ก็พ้นทุกข์ นี่คือเป้าหมายของพุทธศาสนา มันจะยากขนาดไหนก็ต้องพยายามเพราะมันเป็นเป้าหมายเดียวเป้าหมายเพื่อการพ้นทุกข์ที่เราตั้ง อุดมการณ์พุทธศาสนาว่าต้องไปให้ถึงพระนิพพาน เราทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างปรารถนา ให้ถึงพระนิพพานใน อนาคตกาล แต่ถ้าเราปรารถนา ขณะที่เราปฏิบัติเราปรารถนาในถึงนิพพานในปัจจุบันกาล เบื้องหน้านี้เทิน เพราะ นิพพานเป็นปัจจุบัน ถ้าเป็นอดีตอนาคตก็ไม่ใช่นิพพาน เพราะนั้นเราจะปรารถนานิพพานในอนาคตไม่ได้ ไม่ถึง ปรารถนานิพพานในปัจจุบันนี้ถึงอยู่เพราะนิพพานคืออยู่กับจิตอยู่กับปัจจุบัน เพราะนั้นเองก็มีวิธีการโดยเฉพาะเราใช้อยู่ในวิธีการหลวงพ่อเทียน คือวิธีการที่ใช้การเคลื่อนไหวเป็นการดึงกาย ใช้การเคลื่อนไหวของกายเป็นการดึงจิต จิตมาอยู่กับกายได้อย่าง รู้เนื้อรู้ตัวเขาเรียกว่าเราถึงนิพพานทุกๆขณะอยู่แล้ว เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเราถึงถึงนิพพานไปที่ขณะทีละก้าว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  วันหนึ่งมันไป ถึงเราก็จะรู้ว่าถึงอ่ะ มันไม่ถึงเราก็รู้ว่าไม่ถึง ถ้าเราไปถึงนิพพานเมื่อไหร่จิตก็จะหยุด คอยคว้าหยุดแสวงหาหยุดดิ้นรน ในอดีตอนาคตนะนั่นเขาเรียกไปถึงนิพพานนะ แต่เมื่อใดจิตของเรายังดิ้นรนแสวงหาอดีตอนาคตอยู่ก็ถือว่าจิตยังไม่ถึงนิพพานแล้วก็ สร้างนิพพานเรื่อยๆไป จนมันเต็ม เขาเรียกว่าบารมีมันเต็มมันแหละ มันเต็มแล้วมันก็ไม่ไปไหนละ มันก็จิตก็จะอยู่ปัจจุบันนั่นก็เรียกไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องไปสังสารวัฏไปนิพพานก็คืออันนี้เองนะ เรามาทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ใช่ทำพระนิพพานให้มัน ลึกลับ นิพพานะสัจฉิกรณทายะ เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้งก็คือทำให้ความรู้สึก รู้เนื้อรู้ตัวปรากฏณปัจจุบันเนี่ยนี่เรียกว่าทำพระนิพพานให้แจ้ง ให้ปรากฏนะ เพราะนั้นมันจะเป็นเรื่องที่เราทำกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่ทำสิ่งที่ล่องลอยอย่างที่เราทำกันมา เราปรารถนาสวรรค์นิพพานอยู่ที่ไหนไม่รู้สัมผัสไม่ได้ แต่พอมา ศึกษาณวันนี้เราปรากฏว่านิพพานก็อยู่ ใกล้ตัวเรานี่เองเราสัมผัสได้เมื่อใดใจ อยู่กับกายใจอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เนื้อรู้ตัวเมื่อนั้นก็เป็นนิพพานทุกครั้งไป เมื่อเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ใน บ่อนในบาร์อยู่ในวัดในวาในโบสถ์ในวิหารศาลากรรมเรียนอยู่ในที่ตลาดที่ออฟฟิศที่ทำงานเป็นนิพพานได้หมด เพราะนั้นหมายถึงว่าเรามีความตื่นรู้และเบิกบานอยู่ ในทุกๆที่ได้ เพียงแต่เรามีวิธีการอย่างที่เราทำนั่นแหละ วิธีการเคลื่อนไหวใจรู้เคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวใจรู้กายเคลื่อนไหวใจรู้ ตามหลักของหลวงพ่อเทียน ซึ่งเราก็ทำแบบเต็มอกเต็มใจไม่ เคอะเขินไม่ ละอายทำแบบเคารพบูชา เสมือนว่าเป็นสิ่งบูชาสูงสุด แล้วก็ทำด้วยความเคารพทำอย่างองอาจ ไม่มีความ ขวยอายกับใครละเพราะนี่คือเส้นทางของเรา คนอื่นเขาไม่รู้ก็ให้เขาคิดไป แต่วันหนึ่งเขารู้เขาก็จะมาทำอย่างที่พวกเราทั้งหลาย ดังนั้นเราก็จะต้องทำอย่างเข้าใจทำอย่างเคารพบูชา ทีนี้ในวิธีการของพระเทียนเนี่ยท่านบอกว่าหนึ่งให้รู้กายให้ได้ก่อนรู้กายรู้ใจขณะนี้กายเป็นยังไง กายยืนหรือกายเดินหรือกายนั่งนั่งแล้วเป็นยังไงนั่งแล้วรู้สึกไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งในร่างกายเป็นไงมีไหมมี แล้วเกี่ยวข้องกับความเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงนี่อย่างไร เกี่ยวข้องด้วยความเป็นทุกข์และเกี่ยวข้องด้วยความเป็นสุข เกี่ยวข้องด้วยความเป็น เราหรือเป็นอาการ นี่มารู้อย่างนี้ก่อนเบื้องต้น เมื่อรู้อย่างนี้ชัดเจนแล้วเราก็จะรู้จักผ่อนคลายถ้ารู้สึกไม่สบายก็ผ่อนคลาย รู้สึกมันตึงก็เอาผ่อนคลายรู้สึกมันปวดก็ผ่อนคลายนี่เขาเรียกว่าดับทุกข์ไปละทุกข์ก็ค่อยรู้จักดับละ รู้จักวิธีแก้ไขผ่อนปลนในสิ่งที่ไม่สบายออกไปได้เรื่อยๆเวลามัน สารพัดที่มันเกิดขึ้น ความที่ไม่สบายเนี่ยความง่วงเหงาหานอนความเบื่อความขี้เกียจความ ทุกข์ความหนักแก้ไขไปเรื่อยๆนั่นเขาเรียกว่านิโรธนิโรธแปลว่าแก้ไข เอาสิ่งนั้นออกไป เมื่อแก้ไขออกไปได้สิ่งนั้นดับไป นะเราก็ใช้วิธีการนี้ไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นในวิธีการของเทียนเบื้องต้นให้รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก จำไว้เป็นสูตรเลยนะ สูตรที่หนึ่งเลย รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก สูตรที่สอง รู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมนี่สูตรที่สอง รู้กายแล้วมันจะเห็นจิตรู้ความคิดแล้วมันจะเห็นธรรม สูตรที่สี่ รู้กรรมเห็นปรมัตถ์รู้อริยสัจเห็นนิพพาน นี่ เป็นสูตรสั้นๆสั้นๆเป็นสูตรสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมเรียนรู้ หรือไม่ยอมศึกษา ก็แสดงว่าเราไม่มีวาสนาที่จะเห็นนิพพานณปัจจุบัน ก็ทุกข์ๆต่อไปนั่นเอง นะซึ่งเราก็ ทั้งๆที่ไม่ปรารถนาทุกข์แต่เราก็สร้างเหตุของทุกข์ ไม่ปรารถนาปัญหาแต่เราก็สร้างเหตุของปัญหา อันนี้เพราะอะไรเพราะความไม่รู้นะเพราะความไม่รู้ เพราะนั้นเรามาปฏิบัติเพื่อให้มันรู้พอรู้ว่าปัญหาเกิดจากความไม่รู้คืออวิชชา เราก็ไม่สร้างตัววิชาคือสร้างตัวรู้ซะปัญหาก็แก้ปัญหาถูกแก้ปัญหาก็ถูกแก้ไปเลยนะ ในการสร้างจังหวะการเดินจงกรมจึงเป็นกุญแจลูกเอกในวิธีการของพุทธเห็นกุญแจดอกเอก แล้วก็ไขไปเรื่อยๆไขเอาความ ทุกข์เอาปัญหาออกไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเราไม่ไขออกไม่ระบายออกความทุกข์ปัญหามันก็ก่อตัวไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะความทุกข์และปัญหาเกิดตลอดเวลานะไม่ใช่เกิดแม้แต่นอนนอนหลับอยู่ก็ยังเกิดเลย เช่นเกิด นอนไม่สบายเกิดฝันร้ายเกิดนอนไม่หลับ ทุกข์มันเกิดได้ตลอดเวลา แม้แต่เราตื่นอยู่มันก็ยังเกิดเกิดปวดเกิดเมื่อยเกิดเบื่อเกิดเซ็งเกิดเหงาเกิดง่วงเกิด วิตกกังวล เห็นไหมทุกข์ไม่มีเวลาหยุด เกิดตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีแก้ ทุกข์มันก็สั่งสมสั่งสมสั่งสมเอาออกไม่ทัน มันก็ทับถมเรา ทุกข์ทับถมเราเราจะไปโทษใคร จะไปโทษชะตาราศีโทษ เทวดาฟ้าดินโทษพระเจ้า ไม่ได้โทษเราที่ไม่รู้จักแก้ไม่รู้จักไขออกนะ ดังนั้นจึงอยากจะให้พวกเราขวนขวาย นะ วิธีการของพุทธเทียนเป็นวิธีการที่เป็นเรียกว่าสูตรสำเร็จนะ ง่ายๆรู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจคิดนึก รู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรม รู้กรรมเห็นปรมัตถ์รู้อริยสัจเห็นนิพพานนี่ เป็นสูตรสำเร็จที่เราท่องไว้ในใจแล้วก็ทำให้ได้ ไปที่ไหนก็รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกพอ ไม่ต้องรู้เยอะ แต่การที่เราไปรู้เยอะๆรู้ ตำรานู้นตำรานี้คำสอนของคนนั้นคนนี้ แล้วก็วิธีของคนนั้นคนนี้มันเยอะเกินไปทำให้เราเอาไม่ถูก แต่ถ้าเราจำสูตรสั้นรู้กายเคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวเราก็รู้เลยนี่รู้ได้เนี่ยเคลื่อนไหวเราเป็นไง รู้ตัวไหมรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจเป็นไงคิดนึกไปตอนเนี้ย ใจมันคิดอะไรไหม รู้เนี่ยรู้เข้าไปอย่างเงี้ยรู้ตรงๆรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก รู้ กายเห็นจิต เนี่ยถ้าเราจะไปดูจิตก็ดูกายนี่พอดูกายแล้วเห็นจิตเลย ดูกายเห็นจิต ดูกายเป็นไงเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงจิตใจเราเป็นไงชอบหรือไม่ชอบ แหม พอเรารู้ตรงนี้เราไปเห็นใจเลยอ๋อใจเราชอบตรงนี้ใจเราไม่ชอบ ดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรม เวลาเราไปเห็นความคิดอ๋อมันธรรมธรรมะเกิดขึ้นเลย ธรรมดูเห็นธรรม เห็นธรรมเห็นสภาวะหรือธรรมคือสภาวะความคิดในขณะนี้ความคิดมันคิดอะไร เห็นนะ เพราะนั้นในวิธีการของเทียนไม่ยาก ไม่ยากแล้วความว่าท่านให้กุญแจเรามาแล้วสำเร็จรุ่นจะไขหรือไม่ไขเท่านั้นแหละ อาจจะเปิดหรือไม่เปิดอยู่ที่เราแล้วทีนี้ เอากุญแจมาใส่มือให้ละ กุญแจสี่ดอก ดอกที่หนึ่งก็คือรู้กายเคลื่อนไหวดูใจนึกคิด ดอกที่สองก็รู้กายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรมดอกที่สามดู กรรมเห็นปรมัตถ์ดอกที่สี่ดูอริยสัจเห็นนิพพานนี่ เราก็ นึกอยู่เสมอแล้วก็ทำอยู่เสมอ จิตของเราก็จะไม่วุ่นหลายเรื่องมันก็จะเป็นสมาธิ เป็นสติเป็นปัญญาขึ้นมาการที่เราคิดหลายเรื่อง จิตเราก็จะไม่เป็นสมาธิจิตเราก็จะปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายเรื่องเพราะว่าเราไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ไม่มีจุดศูนย์รวม แต่พอมารู้จุดศูนย์รวมมาดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรม ดูแค่นี้ เจอศูนย์รวมวิธีการนี้ ดังนั้นเองพวกเราเคยสร้างบุญบารมีกันมาเยอะเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลให้ ทานบริจาคใส่อาหารบิณฑบาตเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้ามาตลอด ไม่ใช่สมัยเราเท่านั้นต้นปู่ย่าตายายเราทำต่อเนื่องกันมา ท่านก็ปรารถนาแต่พระนิพพานปรารถนาแต่สวรรค์นิพพานแต่ไม่เคย ก็จะได้สัมผัสสักทีมันไปที่ไหนเราก็นึกว่าตายแล้วจะได้ไป ขณะคนเป็นยังตายยังไปไม่ได้แล้วคนตายไปได้ไง เมื่อคิดอย่างนี้ถ้าจะไปก็ต้องไปให้ตอนเป็นๆนี่แหละ ตายมันถึงจะไปได้ถ้าตอนเป็นไปไม่ได้ตอนตายเอาอะไรไป ให้นึกอย่างนี้นึกถึงความจริงนี้เพราะนั้นไปมันตอนเป็นนี่ ไปยังไงก็คือเอาใจไปอยู่ปัจจุบัน การไปนิพพานคือไปแบบไม่ไป หยุดแบบไม่หยุด ทำแบบไม่ทำ แล้วมันก็จะถึงที่ พอเราไม่ทำแบบไม่ทำคือไม่ได้ทำด้วยตัณหา แต่ทำด้วยปัญญาเขาเรียกว่าทำแบบไม่ทำ รู้แบบไม่รู้ คือมันรู้แบบ ด้วยปัญญาไม่ใช่รู้ด้วยตัณหาก็เรียกว่ารู้แบบไม่รู้ ดังนั้นเราก็ต้องขยันทำเอา เหมือนเขาเราขยันทำการทำงาน ขนาดขนาดว่าเราหาเงินหาทองมา เป็นของไม่เที่ยงเป็นของแปรปรวนเราก็ยังทุ่มเทได้ทั้งชีวิต และมรรคผลนิพพานเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนทำไมเราจะทุ่มเทไม่ได้ กับสิ่งนี้ กับข้าวของเงินทองเป็นของไม่เที่ยงใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไป เราก็ยังอุตส่าห์ร่ำเรียนหนังสือหาการหางาน สอบโน่นสอบนี่เพื่อให้ได้เงินมาทั้งๆที่เงินเป็นของไม่เที่ยง แต่มรรคผลนิพพานเป็นของเที่ยงเป็นของแท้แน่นอนทำไมเราจึงไม่ทุ่มเทเพราะเป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะเงินทองเราเข้าใจได้ว่ามันนำไปแลกเปลี่ยนความ ตามความอยากของเราได้ นะ แต่พอมาถึง ตัวมรรคผลนิพพานมันเป็นการ ขับไล่ความอยาก เราไม่สนองความอยากมันคนละเรื่องเลย แต่ทางโลกทางโลกียะเนี่ย เราหาทรัพย์สมบัติเพื่อมาสนองความอยากของเรา แต่แสวงหามรรคผลนิพพานเพื่อเอาความอยากออกไป เมื่อไม่มีความอยากเราก็ไม่ต้องสนองมันเมื่อต้องสนองมันเราก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพราะหาทรัพย์สินเงินทองมาสนองความอยากของตัวเอง หาลูกหาผัวหาเมียหา เครื่องประดับตกแต่งต่างๆเพื่อมาสนองความอยากของเราเพราะนั้นเอง แต่พอจิตของเรามันไปทางนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่อยาก มันไม่อยากเพราะความอยากเป็น ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยกระหืดกระหอบแสวงหาไม่ได้พักกลางคืน ก็ ไม่ได้พักกลางวันก็ไม่ได้พัก นอนแต่กายแต่ใจไม่ได้หลับนะใจยังฝันฟุ้งเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นคือ ในวันนี้ที่เราไปทำที่ โน่นศูนย์ บ้าน บุญโฮมสุขก็ปรากฏว่าอากาศเย็นสบาย แล้วก็สงบสงัดดีมากตั้งใจกันทำได้ทั้งวัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทำกันไม่หยุดเลย ทานข้าวเสร็จแล้วก็ทำต่อนะ ดังนั้นก็คิดว่าทุกคนทำที่รายงานอารมณ์ตอนเย็นก็ได้อารมณ์ ดีและบางคนไปถึงการเห็นการเกิดดับด้วย เออแค่วันเดียวไปได้ไกลทีเดียวนะบางคนก็เริ่มเข้าใจว่ากายอยู่อย่างไรใจอยู่อย่างไร เพราะนั้นเองก็ใน วันนี้เราได้ทำกันมาทั้งวัน เราก็จะไปพักผ่อนนะแล้วก็ตื่นเช้าใครตื่นก่อนก็มาออกกำลังกาย เพื่อที่เราจะได้ฝึกฝนให้ร่างกายนี้เข้มแข็ง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรู้จักบริหารจัดการ ร่างกายของเราเองมี ประสบการณ์มีความรู้ดูแลตัวเองได้นะเวลาอายุมากขึ้นเราไม่จะไม่ตกเป็นทาสของหมอของยา เราสามารถรู้รักษาตัวเอง เนี่ยอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราท่องจำได้ดีแต่เวลาไม่สบายมาเราไปพึ่งหมอพึ่งยาเหมือนเดิม พึ่งตัวเองก็ไม่ได้นี่เขาเรียกว่า ยังไม่เข้าถึงความเป็นพุทธะเข้าถึงความเป็นพุทธะเนี่ยต้องพึ่งตัวเองได้ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บรักษาตัวเองได้ หมอไม่รู้เรื่องของเราเราเป็นผู้เจ็บผู้ป่วย ใครจะรู้เกินตัวเราเองไม่มีเพราะฉะนั้นหมอเขาก็วินิจฉัยไปตามวิชาการของเขาถูกบ้างผิดบ้างแต่เรารู้ดีว่าเราป่วยเจ็บป่วยเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนสร้าง เป็นคนสร้างโรคภัยไข้เจ็บให้กับตัวเองเป็นสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเอง เราก็ต้องรู้วิธีแก้ของเราเองนั่นก็คือต้องศึกษา เรียนรู้แต่ถ้าไม่มีวิปัสสนาเนี่ยมันกลัวซะก่อน ก่อนที่อยากจะรู้ตัวเองมันก็เลยไม่ พึ่งตัวเองไม่ได้ไปพึ่งหมอพึ่งยาแต่พอมาทำวิปัสสนาแล้ว <coughs> มันไม่กลัว ความเจ็บก็เป็นเพียง